สวัสดีครับ สวัสดีพามา เบิ่งแม่หมูในคอกในฟาร์มเราอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี่ ลูกดก มีลูกทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะครับ ก็เลยต้องบำรุงแม่เพิ่นให้ดีๆแหน่ เพิ่นจั่งสิบ่โทรมแรงเพราะว่าลูก ดูดนมหลายโพด จักเต้านมพอกันบ่บุนี่ กินข้าวปลายต้มผสมหำนะครับ ต้นกล้วยสับถิ่มไว้ให้ยาม แดดร้อนร้อนให้เพิ่น ฉีกกินนะครับ นี่ครับหมูน้อยก็ เริ่ม ซีมเริ่มกินอาหารนำแม่เป็นแล้วนะ จุดเด่นของแม่นี่นะครับ อ่า มันมันบ่ดุ บ่ดุแล้วก็ให้ลูกหลายนะครับ นี่คือจุดเด่น นะครับลูกมีทุกสี สีขาวสี ลายแตงไทยหยังมีเบิดนะครับ นี่ครับเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็สิ จั่งสิได้นอนให้นมลูก เลี้ยงลูกดีนะครับนี่ คันลูกร้องกี้กี้ขึ้นนี่เพิ่นสิฟ้าวลุกป่องง่องขึ้นโลดเพิ่นสิเข้าใจว่าเพิ่นทับลูกนะครับเพิ่นย้านเพิ่นทับลูกเพิ่นสิฟ้าวลุกขึ้น ลูกหมูนี่ เดี๋ยวอีกจักหน่อยกินอาหารเก่งก็สิจับแยกออกแล้วครับอีกจัก สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ก่อน เพราะว่า มันหลายตัวโพดต้องเลี้ยงช่วยแม่เพิ่นนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมแม่หมูนะครับ อีกแม่หนึ่งที่ ให้ลูกดก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ